คนรุ่นเก่าก็เหมาะกับรถเก่าๆ <laughs> รถตรงรุ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ วันนี้มีงานลุงให้มาทำ เบรกติด สาเหตุไม่ได้เกี่ยวกับเบรกหรอก สาเหตุเกี่ยวกับซีลเพลามันรั่ว โอ้ คนรุ่นเก่า มันต้องเจอรถเก่าๆแบบไหนมันถึงจะสูสีกันนะครับ ใส่ก็ไม่ยากหรอก แต่สำคัญล้างนี่เส จากเป็นจระบีนะครับ นั่งล้างอยู่หมดน้ำมันไป100ยังไม่แห้งดีเลย สองฝั่ง อะไรก็ไม่แพงหรอก มันทำยากครับ ถ้ามันเป็นเปลี่ยนแบบเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาธรรมดาผมก็ไม่ว่าหรอก อันนี้น้ำมันเฟืองท้ายแบบเหนียวเป็นจระบีเลย มันล้างยากมากๆเลย แต่ไม่รู้มันรั่วตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ล้างออกก็ล้างประมาณนี้แหละ ได้แค่นี้แหละ ทำดีที่สุดแล้ว โอ้โห จะให้มาดูนะครับ ดูคราบน้ำมันล้างนะครับ เบนซิน100โซล่า100ประมาณ100ล้างออกได้แค่นี้เลย เหนียวสุดๆ โอ้ยตาย ไม่ดูอะไรมัน อะไรก็ไม่กี่ชิ้นครับ แต่มันทำยาก น้ำมันเบรก เครื่องวิก แล้วซีลเพลาได้ ใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับเหลือเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ส่งงานส่งงาน เดี๋ยวเติมน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็เปลี่ยนบูชคันเกียร์นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนบูชคันเกียร์ให้ดูนะครับเพื่อนๆโอเคครับ ใครอยากจะทำก็ถ้ามีเวลาก็เข้ามาคุยกันก่อนนะครับผมทำได้ก็จะทำ ไม่ได้ก็ ต้องบายต้องให้อู่อื่นทำแล้วครับ ขอบคุณครับผม